สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ วันนี้ผมจะมาเอ่อ เตือนคนที่แลก sub นะครับ แล้วก็ เอ่อ แลกแลก แลกไลน์เอ้ยแลกไลน์แลก sub กันนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วผมก็ไม่แนะนำให้ทุกคนทำนะครับ ซึ่งมันมีคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำไปแนะนำวิธีคัดลิงก์ sub หลังบ้านให้ ออกมาแชร์ให้ทุกคนนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละ ที่ทำให้ เอ ไอ มันมองว่าเราติดตามคนที่ช่อง แต่ว่า เวลาที่ทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับ แลกไลค์กันเนี่ย แลก sub กันอะ ทุกคนจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มใช่ไหม พอทุกคนเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับ อ พอทุกคนเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับ มันก็จะเกิดการที่ทุกคนไปตั้ง กระทุ้งไว้หนึ่งคำหนึ่งกระทุ้งอย่าง ฝากฝากช่องหน่อยอะไรติดมาติดตามมาติดตามกลับแล้ว จำนวนคนที่เข้าไปอ่ะเผอิญมันเยอะนะครับ แล้วเขาไปกด ติดตามคุณ แล้วคุณไปกดติดตามเขา แล้วคนที่สองไปกดติดตามคุณแล้วคุณก็ไปติดตามเขา คนที่สามไปติดตามคุณแล้วคุณก็ไปติดตามเขาติดทำไปอย่างเงี้ย มันปรับเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย เอ ไอ มันจับได้นะครับ แล้วจะมองว่าช่องคุณเป็น อ่า เป็นบอทนะครับ ไม่ใช่เป็นโปรแกรมไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่คน นะครับ ซึ่งในทางความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ทุกคน ซึ่งวิธีการที่คนอื่นเขามามองอ่ามาดูช่องเราแล้วเราก็จะกลับไปดูช่องเขาเนี่ยในภายในไม่กี่วิไม่กี่นาทีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าครับทุกคนว่ามันมันเสี่ยงที่จะโดน แบนมากส่วน แล้วมันก็มีหลายๆช่องด้วยครับที่โดน แล้วก็เป็นช่องที่เปิดใหม่เนี่ย ผมก็พยายามที่จะบอกแล้วว่า แต่ผมก็พูดได้ไม่เต็มปากอะเนาะ <laughs> เพราะผมก็ ทำมาพร้อมกันกับเขาแล้วก็ผมก็ได้แต่แนะนำเขาแล้วก็วันนี้ก็โดนไปประมาณ สี่ห้า ท่านนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่า เสียใจด้วยนะครับ เสียใจด้วยแล้วก็ ซึ่งถ้าเป็นไปได้นะ คือช่องที่เราเปิดใหม่เนี่ยเราทำเนื้อหาครับไปเถอะครับทุกคนเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็ทำมาเดือนนึงลงได้ประมาณสามสิบ สามสิบกว่าคลิปละสามสิบ สามสิบหกคลิปละ ซึ่งผมก็ทำไปพร้อมกับพวกคุณแหละครับแต่ว่า ผมไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยมันมันเป็นการยุยงให้เป็นการไปแลกซับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมต้องออกตัวตรงนี้ก่อน ซึ่ง มัน มันมีหลายปัจจัยนะครับซึ่งซึ่ง ด้านครูเตือนมานี่ผมก็ ก็ เรียกว่าไม่อยากไม่อยากนะไม่อยากเห็นลูกศิษย์ตัวเอง ไม่อยากเห็นลูกศิษย์ตัวเอง นะครับ <laughs> ทำในสิ่งที่มันไม่ดีนะครับแล้วก็ พยายามเติบโตไปด้วยกันดีกว่านะครับ ภายใน ผมเชื่อว่าทุกคนที่ทำคลิปลงไปมีวินัยในตัวเองและสม่ำเสมออย่างที่ เอ่อ ครูบอกเนี่ย รับรองว่าอย่าง อย่างโค้ชบอกเนี่ย ผมรับรองว่ามันต้องมีคลิปที่เป็นไวรัล คลิปที่เป็นที่ต้องเป็น หนึ่งแสน วิว หรือ หนึ่ง หนึ่งล้านวิว มันต้องมีครับ แต่ว่าขอให้ทุกคนพยายามทำคลิปลงไปเรื่อยๆครับ ซึ่งผมก็พยายามทำลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็พยายามไป test มาไป ไป ไป ไปแลกมานะครับ ซึ่ง ซึ่งบอกตรงว่ามันไม่ work หรอกครับ ที่คุณ อ่า เปิดช่องมาใหม่ๆ แล้วคุณจะไปทำแบบนั้นนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมอยากให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกันดีกว่านะครับ ไม่ต้องแลก sub กันหรอกครับ พยายามลงคลิปไปเรื่อยๆ ให้มันสม่ำเสมอ ทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะครับ ผมเชื่อว่าในเวลาไม่กี่วัน ไม่ หรือ หรือไม่กี่เดือน ไม่ใช่ไม่กี่วัน ไม่กี่เดือนนะครับ มันก็ทุกคนต้องประสบความสำเร็จครับ ขอให้ทุกคนมีความตั้งใจนะครับ ซึ่งมันรู้สึกว่า เฮ้ย เรา เราไม่น่าไปแนะนำแบบนั้นเลย ซึ่งมันผิดต่อ อ่า ผิดต่อความรู้สึกนะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็สอนมาดีแล้วนะครับ สอนมาสอนทุกอย่างดีแล้ว ซึ่งผมก็แวบออกไปนิดนึงนะครับ แล้วก็อยากจะเตือนหลายๆคนว่าอย่าแลกซับกันเลยครับ เพราะว่าถ้าการแลกซับแล้วมัน มันทำให้เสี่ยงต่อการปิดช่องแน่ๆ เสี่ยงจากต่อการโดนแบนแน่ๆครับ ถ้าคุณ ถ้าคุณยังทำไปเรื่อยๆ แล้วการโพสต์ อ่า ข้อความซ้ำๆ หรือการตอบคอมเมนต์เดิมซ้ำๆ แล้วการกดติดตามมากดติดตามกลับไปเนี่ย คุณบอกว่า อ่า ไม่ได้นะครับ เอ ไอ เขาฉลาดแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนทำนะครับ ซึ่ง ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ออกมาทำ อ่า คลิปแจ้งเตือนทุกคนนะว่าอย่าทำเลยครับ ให้มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์ดีกว่า ให้มันเป็นไปตาม เอ่อ ความถูกต้องดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราไปแลกซับแบบนั้นอะ โอกาสเสี่ยงที่เราจะโดนแบนมันสูงมากนะครับ แล้วก็มัน มันเหมือนการทุบหม้อข้าวตัวเองอะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนทำนะครับ อยากให้ทุกคนเริ่มเหมือนกันนะครับ ทำไปเหมือนกัน พยายามทำนะครับ ครับก็ทางด้านอาจารย์ท่านก็เตือนมาอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเราน่าจะออกตัวให้มันชัดเจนนะว่าไอ้สิ่งที่เราทำนั้นมันไม่ถูกนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงเพราะผมก็จะทำคลิปแค่ประมาณสามนาทีถึงห้านาทีนะครับ ซึ่งบอกขอ ขอบอกตรงนี้ว่าผมไม่แนะนำนะครับ ให้ เอ่อ แลกซับกันนะครับ ผมไม่แนะนำให้แลกซับกัน อ่า แล้วก็เขาเรียกอะไร ซี เอฟ ไม่แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆ เราจะได้ ซี เอฟ ที่แน่นกว่านะครับ เราจะมี เอฟ ซี ที่แน่นกว่า ไม่ใช่ ซี เอฟ <laughs> เราจะมี เอฟ ซี ที่แน่นกว่า แล้วจริงใจกว่า ที่เขาอยากดูคลิปของเราต่อๆไป ที่เขากดมาดูคลิปเราต่อๆไปนะครับ แต่ถ้าเราไปแลกซับกัน มันก็เหมือนเขาไม่กลับมาดูคลิปของเราอีกนะครับ แล้วเขาก็ อืมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีอะไรจะพูดนะตรงนี้แล้วก็ อยากบอกทุกคนว่า โตไปพร้อมกันครับ ช่องเล็กๆเราก็โตได้สำคัญนะครับ ทุกคนทำคลิปออกมาเรื่อยๆต่อเนื่องและสำคัญที่แฮชแท็กนะครับ หรือว่าการคำค้นหาเนี่ย ในเมื่อเราไม่ดังนะครับ ผมขอฝากทิปทุกคนนิดนึงว่าคำค้นหาของเราอะ เวลาที่เราจะตั้งช่องอะไรก็แล้ว แต่ให้ทุกคน search search ช่องที่เราตัวเองกำลังเอ่อ search เนื้อหาที่ตัวเองกำลังจะตั้งช่องนะครับ ให้มันไปอยู่ในเทไอ YouTube หน้าต้นๆถึงว่าจะไม่ได้อยู่ในอันดับแรกอยู่ในมันมันจะไม่ได้อยู่อันดับต้นๆแต่ให้อยู่หน้าแรกมันก็ยังดีครับ ซึ่ง ซึ่งวิธีการนี้มันเหมาะเหมาะสำหรับ มือใหม่นะครับ พยายาม ยึดแฮชแท็กให้ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราทำอะไรลงไปแล้วอะมันพยายามให้เวลาที่เราโพสต์อะไรลงไปแล้วให้อยากให้มันกระจายให้อยู่ ไม่อยู่บรรทัดแรกก็ให้อยู่หน้าแรกนะครับ พยายามแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอให้มันอยู่หน้าแรกก็แล้วกันครับ ซึ่งก็ มา ที่ทำคลิปนี้ก็เพื่อจะมาบอกทุกคนแค่นี้แหละครับ